ขยะมูลฝอยในโรงเรียนที่มากมายนั้นทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับขยะตามมา หลีกเลี่ยงมาไม่ได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าขยะสามารถส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม อีกทั้งส่งผลกระทบต่อสุขภาพผู้คนในโรงเรียนอีกด้วย
ทำลายทางทัศนียภาพอีกด้วย
ขยะมูลฝอยที่เกิดตกค้างในโรงเรียน ทำให้เกิดความสกปรก ความไม่สวยงาม และเกิดเป็นภาพที่ไม่น่ามอง แถมยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ แหล่งอาหารของสัตว์พาหะนำโรค เช่น หนู แมลงวัน และแมลงสาบ
วัตถุประสงค์ เพื่อให้โรงเรียนสะอาดขึ้นและมีขยะน้อยลง เพื่อลดขยะประเภทขวดพลาสติก เพื่อลดโลกร้อน
เป้าหมายเชิงคุณภาพ ทำให้ขยะจากขวดพลาสติกลดน้อยลง และเพิ่มประโยชน์ของขวดพลาสติกให้มากขึ้น เป้าหมายเชิงปริมาณ ถังขยะจากขวดพลาสติก หนึ่งชิ้นงาน
ประโยชน์ที่คาดว่าได้รับ ลดปริมาณขยะพลาสติกในโรงเรียนและชุมชน สรุปผลได้ว่า การสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการลดภาวะขยะพลาสติก มีความสวยงาม และสามารถนำมาใช้เป็นถังขยะได้เป็นอย่างดี